เรียบร้อยครับถือว่าแมนยูกลับมาคืนฟอร์มจนได้ครับก็ไม่แพ้นะ เปิดบ้านครับอัดผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าหืดจับพอสมควรเลย แมนยูครับหยุดผลงานเลวร้ายลงได้สำเร็จครับเมื่อเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง เป็นการคว้าชัยเกมแรกในรอบหกเกมล่าสุด นาทีที่ยี่สิบหกครับแมนยูมีลุ้นเมื่อกาเซมิโร่ไหลเข้าเขตโทษด้านซ้ายให้กับกานาโช แตะไปยิงมุมแคบนะครับด้วยเท้าซ้ายแต่มาร์คเฟรเคนนะครับยังปัดออกหลังไปได้ นาทีที่สามสิบเอ็ดครับเป็นโอกาสที่เบรนท์ฟอร์ดน่าจะออกนำเมื่อคริสเตียนนอร์กาดนะครับพลิกตัวยิงด้วยเท้าขวาหน้ากรอบเขตโทษด้านขวา บอลจะพุ่งเสียบเสาไกลอยู่แล้วแต่โอนาน่าเนี่ยยังบินปัดออกหลังไปได้ แมนยูได้โอกาสสวนกลับนาทีที่สามสิบเจ็ดแรชฟอร์ดวางยาวจากฝั่งขวาออกซ้ายให้กับกานาโชนะครับ เอาบอลลงแล้วก็เลี้ยงจี้นะครับยิงด้วยซ้ายเนี่ยมุมแคบๆแต่บอลก็ข้ามคานไปไหนไม่รู้ เจ้าถิ่นเฮอีกครั้งนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับฮอยลุนพลิกบอลกลางสนามได้สวยนะครับแล้วก็จ่ายให้กับกานาโชลากตัดมายิงด้วยเท้าขวาฉลับเล็กน้อยเฟรเคนล้มตัวเซฟไว้ได้ก่อนที่พินน็อกนะครับจะมาเตะทิ้งไป ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สี่สิบห้าบวกห้าในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดได้ลูกเตะมุมมีจังหวะปัญหาสำคัญนะครับเมื่อผู้ตัดสินให้มาสไทลิกที่หัวแตกเนี่ยแล้วก็มีเลือดไหลออกมาครับออกไปนอกสนามก่อนกลายเป็นมิเคลดัมกาชนะครับเปิดเตะมุมเข้าหัวอีธานพินน็อกมงตรงตาข่ายไปเลย หมดครึ่งแรกครับเบรนท์ฟอร์ดบุกมานำแมนยู หนึ่งศูนย์ ถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ ในครึ่งหลังครับเพียงแค่นาทีที่สี่สิบเจ็ดแมนยูมาตีเสมอเร็วนะครับ หนึ่งหนึ่ง เมื่อแรดฟอร์ดครอสจากในเขตโทษด้านขวา เลยไปเสาไกลให้กับกานาโชสอดมาวางเท้าแปรแบบไม่จับยัดมุมแคบเข้าไปเลย แมนยูครับเหมือนได้ใจนาทีที่ห้าสิบเอ็ดกานาโชลากจี้ตัดมาจากทางซ้ายมาปั่นระยะไกลจะเสียบเสาอยู่แล้วแต่เฟรเกน ยังพุ่งปัดได้ปลายมือนะครับ ถัดมาแค่นาทีเดียวเจ้าถิ่นมีโอกาสอีกครั้งจากลูกยิงไกลของกาเซมิโร่แต่เฟรเกนก็ยังเซฟเอาไว้ได้ หลังจากบุกอยู่นานครับนาทีที่หกสิบสามแมนยูเอาจนได้ครับมาแซงเป็น สองหนึ่ง เมื่อเอริเซนจ่ายยัดมาตรงกลางให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสสกิดบางๆด้วยเท้าด้วยทางข้างเท้าด้านนอกนะครับ แล้วมันไปหาราสมุสลุนหลุดไปชิปข้ามตัวเฟรเกนตรงตะข่าย จบเกมแมนยูครับคืนฟอร์มเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็ถือว่า เรียบร้อยครับหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับกลับมาได้นะครับแมนยูในนัดนี้ ถือว่ากู้ศรัทธาในบ้านไม่แพ้ นะครับไม่เสมอด้วยนะครับชนะเลยนะ ถือว่าเอาตัวรอดกลับมาได้ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับทีมได้มาในระดับหนึ่งเลยแหละ หลังจากเก็บชัยชนะได้แบบนี้นะครับมันก็หวานจ้อยๆอ่ะถ้าได้แบบนี้ก็ สนุกเลยนะครับต้องบอกว่าสนุกเลยนะครับก็กลับมาคืนฟอร์ม ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง ก็ถือว่าหืดจับแต่มันก็สนุกทำได้สบายๆนะครับ เก่งหมดเลยครับวันนี้ก็ถือว่าฟอร์มเข้าคุณภาพทั้งฮอยลุนบรูโน่ เฟอร์นันเดส กานาโช แรดฟอร์ดนะครับถือว่าประสานงานกันลงตัวมากกว่าเดิม สร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับทัพผีแดงไม่น้อยเหมือนกัน อ่ะตามกันต่อแล้วเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจจาก ยูสกอร์ กันหน่อยครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ยูสกอร์ สามหกห้า ครับอัปเกรดความมันนะครับก็ถือว่าเล่นลุ้นคูณสิบนะครับ ก็สามารถลุ้นเงินรางวัลได้ของที่ระลึกเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นนักเตะนะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า ได้นะครับมีแอดนำหน้าด้วยที่แอปไลน์ บอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เท่านั้นก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของสกอตแม็กโทมิเน่กันหน่อยครับ ฉะนั้นของเทนฮากย้ำชัดไม่ได้อยากขายแม็กโทมิเน่เลยนะครับ ทางด้านของเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูยอมรับว่าปีศาจแดงแมนยูจำเป็นต้องปล่อยตัวแม็กโทมิเน่ออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะเรื่องกฎการเงินแท้ๆนะครับ แม็กโทคือผลผลิตจากอะคาเดมี่เยาวชนของแมนยูนะครับและต้องการยุติความสัมพันธ์กับสโมสรด้วยการย้ายไปร่วมทีมนาโปลีด้วยค่าตัว ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แข้งชาวสกอตแลนด์รายนี้สร้างความประทับใจในการเล่นที่แดนมักกะโรนีอย่างมากครับทำไปแล้วสองประตูจากห้าเกมในซีเรียอาให้กับนาโปลีต้นสังกัดใหม่ของเขา ด้วยความร้อนแรงของสกอตแม็กโทมิเน่ครับสื่ออิตาลีถึงกับตั้งฉายาให้เขาว่าไพ่ตายของคอนเต้นะครับหลังจากที่เขาเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าเหลือเชื่อกับยอดทีมจากเนเปิลส์อย่างนาโปลี ในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งจบไปเนี่ยเทนฮากเองก็ถูกถามฟอร์มการเล่นในช่วงแรกของแม็กโทมิเน่ครับ เทนฮากยอมรับว่าดีใจกับผลงานของแม็กโทมิเน่พร้อมบอกว่าไม่อยากปล่อยตัวแม็กโทมิเน่ออกจากทีมแต่เป็นเพราะกฎผลกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกกับ พี เอส อาร์ เนี่ยเลยจำเป็นต้องไปเทนฮากก็ได้พูดถึงแม็กโทมิเน่ประมาณว่า ไม่ผมดีใจกับสกอตมาก อย่างที่ผมบอกไปตอนที่เขาจากไปผมไม่ต้องการให้เกิดเรื่องนี้แต่เป็นเพราะกฎการเงิน สโมสรต้องการจัดการกับกฎ financial ทางการเงินซึ่งกฎแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย ผมอยากจะบอกว่ากฎแบบนี้แย่มากแต่สถานการณ์ที่สโมสรแห่งนี้สร้างขึ้นมาจากกฎเหล่านี้มันก็ยังบังคับให้เราต้องตัดสินใจแบบนี้ในการปล่อยตัวแม็กโทมิเน่ อันนี้คือสิ่งที่ เอริกเทนฮากนะครับได้พูดถึงสกอตแม็กโทมิเนย์บอกว่าไม่อยากปล่อยตัวเลย ใจจริงเนี่ยอยากเก็บเขาไว้ด้วยซ้ำไปแต่เพราะ พี เอส อาร์ เลยจะไม่ต้องปล่อยนักเตะย้ายทีมในท้ายที่สุดนะครับ ทุกอย่างมันมีเหตุและมันมีผล ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าจะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีม ยิ่งเป็นนักเตะที่ทุ่มเทเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของแมนยูขนาดนั้น ใครๆก็ถ้าผลงานดีก็ไม่อยากปล่อยหรอกครับ แต่เป็นเพราะเรื่องกฎการเงินนี่แหละครับ มันเลยทำให้สุ่มเสี่ยงแล้วก็สุดท้ายก็ต้องปล่อยจริงๆ แล้วก็ไปโชว์ผลงานดีด้วยที่นาโปลีนะสำหรับแม็กโทมิเน่โชว์ผลงานดีมากๆนะครับ ถือว่าฟอร์มเนี่ยกำลังเข้าฟงเข้าฝักเลยนะครับ ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับที่รับฟังในช่วงดึกๆแบบนี้ หลับพักผ่อนกันให้เยอะๆครับหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนมีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกท่านทุกคนเด้อ